สวัสดีครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็รีวิวเป็นตัว หก นิ้วไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดู แปด นิ้วกันบ้างนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวอัปเดตล่าสุดที่ผมทำออกมาขาย เน้นลูกค้าสไตล์ mid low แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการในเรื่องของเสียงกลางต่ำกว้างๆ เสียงคำร้องนักร้องกว้างๆนะครับ แนวลูกทุ่งลูกทุ่งหรือว่าแนว mid low นะครับเดี๋ยวมาดูวัสดุกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานประกอบนะครับของทางร้านนะครับ แม่เหล็กร้อยยี่นะ ตัวนี้นะครับแม่เหล็กร้อยยี่ดูสปอยเลอร์ยกสูงนะครับ แม่เหล็กตัวเต็มนะครับ ตัวนี้ดอกหนึ่งหนักประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับ เฉพาะดอกเดียวนะ ก็เป็นสเปคตัวเต็มนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดขนาดให้ดูกันอ่ะแม่เหล็กนะครับผมขนาดร้อยยี่นะครับ หนายี่สิบเหมือนเดิม ความหนายี่สิบนะครับหนายี่สิบเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับผมตอบโจทย์ลูกค้า mid low เสียงกลางต่ำกว้างๆนะครับ เสียงในลำคอนักร้องนะครับผมก็เน้นลูกค้าที่ต้องการคำอ้วนๆนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูผม test เพลงเดิม เพลงที่เคย test ไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ลองมาฟังกันดู pre ตัวเดิมนะ ตั้งเหมือนเดิมนะครับ ไม่ boost ไม่ cut ความถี่ใดๆทิ้งนะครับ เป็น pre ตลาดนะครับผมไม่มีโลโก้
เสียงออดดังอยู่ในหัวใจยามใด น้องหวั่นไหวกับคำสัญญาอายย่างเข้ามา
สายน่าจะหลวม
บอกฮักน้องตอนหาเสาธงให้ลูกอมหาดบีบหัวใจ แต่ว่าอายกลับมีคนใหม่ น้องเคยเรียนวิชาครูสอนทั่วไป ศิลป์ไทยคณิตอังกฤษ ฟิสิกส์ชีวะ ยากปานใดก็ยังสอบได้ วิชาใหม่หากคนหลายใจ สอบปานใดคะแนนแห่งล้านน้องสอบตกวิชาวิชาหักอาย เจ็บหัวใจอายมีคนใหม่ คะแนนใจของน้องของไรค่า อยากให้อายกลับมากลับมาคือเก่าลองเงาช่วยเฝ้าผ่านใจ วิชาหักอายสอบจังใดช่วยบอกน้องแน่ ได้เด้อ คำว่าที่อายนั้นเคยบอกน้องยังท่องจดจำฝังใจ เพื่อเมื่อใด อายนั้นสิหวนคืนมา วิชาที่เคย
สายน่าจะหลวมนะเมื่อกี้เนี่ยผม
ยังแปลไว้
ต่อไว้เฉยๆนะครับไม่ได้บัตรเกล
รอสอบ
อ่ะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของอ่าตัวแปดนิ้วนะครับก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะถอด ถอดแปดนิ้วหกนิ้วของผมที่เคยใช้อยู่ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวยัดลำโพงทั้งคู่นี้ใส่ลงไปนะครับหกนิ้วกับแปดนิ้วตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับสายน่าจะหลวมตรงนี้นะครับเดี๋ยวดึงออกก่อน
น้องสอบตก
อ่ะนะครับผมอันนี้แหลมผมคว่ำไว้แล้วนะมันผมไม่อยากให้มันมารบกวนนะครับ ทีนี้ ก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะเดี๋ยวผมจะมาลงคลิป ตัวแปดนิ้วกับหกนิ้วให้ดูนะครับผมว่าเสียงเมื่อเมื่อเอามาต่อรวมกันแล้วเนี่ยเสียงจะได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวรบกวนลูกค้าติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากนะครับสวัสดีครับ